สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เป็นวันที่อะไร วันศุกร์ใช่ไหมลูก วันศุกร์ตอนเย็น เดี๋ยวแม่มารับนะแม่ไปรับนะแม่จะไปส่งก่อนนะกับพ่อนะ โอ้เก่งมากวันนี้น้องมุกตาไม่ร้องนะคะ FC น่ารักมากเลยค่ะนะคะ คือลงไปลูกน้ำตาเก่งมากเยี่ยมเจ้า ใส่รองเท้ายังคะ ใส่รองเท้าไปใส่รองเท้ากัน เดี๋ยวพ่อเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวพ่อออกมาเนาะ ไม่ร้องเก่งเก่งอ่ะนั่งดูพี่บีมก่อนก็ได้ แม่ยังไม่ไปส่งแม่ยังไม่ไปส่งตอนนี้น้องก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะกินขนมกินข้าวนะคะ ค่ะเก่งมากเลยค่ะให้เวลานางดูโทรศัพท์เลยนะคะเพราะว่านางกำลังดู รายการเด็กเนาะนะคะ เดี๋ยวค่อยไปนะ เก่งมากเก่งมาก อีกตะปุหน่อยตะปุหน่อย เราต้องรีแลกซ์นะคะให้นางรีแลกซ์ด้วยนะคะก่อนไปโรงเรียนเนี่ย นางจะได้ไม่งอแง นางจะได้ไม่ซึ้ง แม่กันนะ แม่น้องมุกตาในกระเป๋านะคะ ได้ไหมลูก โรงเรียนนี่เขาให้ใส่แมส แม่ก็ใส่เหมือนกัน ใส่หมดเลยอ่ะ ในเมืองยิ่งอันตราย
นะ
ใส่แมสก่อนลูกใส่แมสก่อนต้องใส่รองเท้า ใส่แมสกับพ่อก่อน ตึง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 
โอ้ใส่รองเท้าเป็นด้วย
โอ้ ดูสิดูสิดูสิ โอ้คือเก่งแท้อ่ะใส่ลง
โอ
คุณครูสอนให้ใส่เลยลูก คุณค้รูสอนให้ใส่เหรอคะ โอ้ คิดแต่คิดแต่เลยวันนี้มันสุกร์แล้ว
เดี๋ยว
ไม่ใส่ก่อน ไม่ใส่มันก่อน
ว้าวเก่งมากวันศุกร์แล้วเก่งมากเลยลูกสาวบอก
ไป เราไปกันเลย แม่ไปเปิดประตูให้ เอากิ่งไม่ต้องเอาออกดู ดูซิปให้นะ
มาจับดีดิ
จับไปดีลูกโอ้ยแต่หักแค่ วันนี้ไม่มีน้ำตานะคะวันนี้ ใครยัง วันนี้ใครยัง ถอยถอย ถอยถอย
โอ้ยเกาะหัว
มา ไม่จะเลยถอยพ่อใส่เนี่ย โอ้ วันที่5แล้วนะคะ ดีขึ้นเยอะเลย เร็ว <laughs> ไป ไปกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงข้างโรงเรียนแล้วนะคะ
ห้ามจอด
อะไรคะ อุ้ยไม่ลงไม่ลงไม่อุตส่าห์ย้องว่าไม่ลงไปไม่เอาลูกตอนเย็นเดี๋ยวแม่มารับนะคะ เก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวไปโรงเรียนหนูก็จะได้มีเพื่อนไงเพื่อนเยอะเลย
ไป
ไป ไปไป ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไม่สวยนะลูกน้ำตาโดนหน้าไม่สวยเด้ อ้าววันนี้ไม่มีป้ามาขายของเลยเหรอลาดหนึ่งก็ได้ตัว
มาแล้ว
มาเดิน
ไหนว่าอุ้มหมอ
ไป อ่อนหน่อยอ่อนหน่อยอ่อนหน่อย ร้านซ่อมเปิดไหม
ต้องการสอนที่หมอ
เขาจะไปวัดบ่ ว้าว เดี๋ยวไปส่งน้องมุกตากันนะคะ เจ้าบริปิดด้วยเหรอ เขาเจ้าก็เปิดอยู่ <laughs> ไประวังรถ ไปคุณหาแม่ครูว้าววันนี้คุณแม่ครูสวยมากเลย สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะ
นะครับ อ๋อวันนี้มีงานนะครับของ FC ที่โรงเรียน <laughs> นะครับเด็กๆก็ วันนี้เป็นวันอะไรนายอ๋อ วันวิสานะครับผม FC นะครับวิสาขบูชาเนาะ นะครับเต็มเลย นะครับเด็กนักเรียน
มันก็เต็มไปด้วยนะ
<laughs> นะเดี๋ยวเราจะไป ร้านซ่อม นะครับไปถามเขา เรื่องประกอบเครื่องตัดหญ้านะ อันนั้นอีกแล้วเต็มอีกแล้ว